ปวดหัว ปวดขมับ ปวดตา ใครเป็นอย่างนี้บ้าง เดี๋ยววันนี้มีวิธีแก้มาฝากกันนะคะ โดยวิธีแก้เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ ก็คือการที่เราคลายกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ หรือว่าเป็นตัวบริเวณขมับได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะมาสอนวิธีคลายตัวบริเวณขมับให้นะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อตรงนี้จะเรียกว่า temporalis นะคะ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ทำให้ส่งผลปวดร้าวไปยังบริเวณขมับหรือว่าดวงตาของเราได้เนาะ วิธีแก้เนี่ยก็คือให้เราจับไปที่บริเวณขมับอย่างนี้ เสร็จแล้วให้เราคลึงไปทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะมีตัวของหลอดเลือดค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงค่ะ อาจจะต้องใช้การระมัดระวังนิดนึง เราจะรู้ได้ไงว่านี่คือกล้ามเนื้อมัด temporalis นะคะ ก็คือให้เราอ้าปากอย่างนี้ แล้วก็หุบ จะเห็นได้ว่ากล้ามเนื้อมันจะกระตุกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้มือคลึงแบบนี้เบาๆ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งก็จะรู้สึกเบาขึ้นค่ะ ก็การยืดกล้ามเนื้อบริเวณ suboccipital นะคะ วิธีเลยก็คือให้เราเก็บคางอย่างนี้ เสร็จแล้วเอามือจับศีรษะกดลง แล้วนับค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะ ให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ แล้วก็ยืดขึ้นมา ทำซ้ำประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเบาสบายมากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่านวดหรือว่ายืดไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็ใช้การรักษาทางกายภาพบำบัด อย่างเช่นการใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นตัวของ พี เอ็ม เอส Shockwave Ultrasound High Power Laser ก็จะเป็นตัวช่วยในการลดอาการปวดได้ค่ะ ถ้าหากว่าใครมีอาการปวดหัว ปวดขมับ ปวดเบ้าตาไม่หาย สามารถติดต่อได้ที่ H Clinic ค่ะ